มาดูการเมืองส่งท้ายกันวันนี้นี่คงจะวันนี้นี่ก็ถือว่าเป็นมาอุ่นเครื่องกันก่อนมา warm up
ค่ะ
เดี๋ยวผมสติสตังยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตอนนี้
<laughs> ค่ะ
นี่นะ เอาอย่างนี้ท่านผู้ชมนะตอนนี้ก็คือบ้านเมืองเราก็ไม่อาจปฏิเสธได้ว่านับถอยหลังกันนะ
ใช่
รอวันที่30กันยายนซึ่งเดี๋ยวเรา ถึงวันนั้นนี่ บ่าย 3ตั้งแต่บ่าย 2:30บ่าย 2นะฮะ ทางดร.เวทินผมคุณปูนาก็จะมานั่งประจำการ นะเหมือนพื้นที่เล็กๆตรงนี้ ก็มารายงานสถานการณ์มาเกาะติดกันอีกทีหนึ่งวันที่30ซึ่งเป็นวันที่ศาลรัฐธรรมนูญจะได้วินิจฉัย
อืม
กรณีปม8ปีการดำรงตำแหน่งของท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชา
ใช
นะว่าครบหรือยังสิ้นสุดหรือยัง
่ อืม
นะ
ก็จะมาติดตามกัน
จะมาติดตามสถานการณ์กันนะแต่ว่า เพื่อ นะครับ มาอัปเดตสถานการณ์เล็กน้อยนะครับมาทบทวนความทรงจำกันคือวันที่30นี่แน่นอนแล้วครับเช้าขึ้นมาในศาลก็ต้อง เอาคำวินิจฉัยของตัวเองเนี่ย มาจากบ้านเนี่ยคุณพนาทำการบ้านกันมาแล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็ไปแถลงกันไปประชุมกัน
ค่ะ
นะ ก็เหมือนลงมตินั่นแหละ แล้วหลังจากนั้นนะครับ พอมติ เสียงข้างมากเห็นอย่างไรเนี่ยนะ ก็จะให้ ท่านหนึ่งท่านใดเนี่ยนะ ก็ไปร่างคำวินิจฉัยกลาง เพื่อมา แจกข่าวมาแถลงข่าว นะฮะ คือทำการบ้านมาก่อนข้าลงมติมาจากบ้านแล้วนะ นั่นคือขั้นตอนของ9อรหันต์9ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องนี้นะตอนนี้ก็มันสารพัดสารพันสูตร นะบางคนก็ วิเคราะห์กัน after แล้วนะ after 30 กันยายนเป็นยังไงหลังจากนั้นจะเป็นอย่างไรนี่ก็วิเคราะห์วิจารณ์กันต่างๆนานา
ค่ะ
แล้วก็แต่ละสำนักก็วิเคราะห์กันแล้วครับมีสูตร72มีสูตร63มีสูตร54มีสูตร3 3 3 9เสียง
อืม
มีสูตร3
อืม
2 4 โอ้โหว่ากันต่างๆนานา
อืม ค่ะ
แต่เอาเข้าจริงแล้วนะครับ ว่ากันให้ตรงประเด็นเลยคือมีอยู่2อย่างแค่นั้นแหละครับ ท่านนายกประยุทธ์ จบแล้ว
ค่ะ
หรือว่าไปต่อ
อืม
ไม่ว่าคุณจะ3 3 3เรื่องแล้วแต่ว่าคำตอบสุดท้ายมันต้องเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
นี่นะฮะ แต่ว่าเพื่อทวนความทรงจำกันนิดหนึ่งนะ เราก็ต้องย้อนดูคำร้องแล้ว เพราะเราไม่ได้จัดรายการไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้มาหลายวัน ส่วนใหญ่จะมองไปข้างหน้านะคุณปูนา
ค่ะ
มามองย้อนหลังนิดหนึ่ง คำร้องของฝ่ายค้านเนี่ยนะ มาทวนความจำกันเหมือนที่น้องเขาว่านะ8 ปีนี่คำร้องของฝ่ายค้านนี่ ถ้าสรุปสั้นๆเนี่ยนะนี่ศาลรัฐธรรมนูญสรุปนะว่าคำร้องของฝ่ายค้านเนี่ยมีอยู่แค่นี้แหละ ตามกราฟิกนะ คำร้องของฝ่ายค้านเนี่ยนะก็คือ ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ตามรัฐธรรมนูญมาตรา170วรรค3ประกอบมาตรา82 2มาตรานะคุณปูนา
ค่ะ
170วรรค3รวมทั้งมาตรา82ด้วย วินิจฉัยว่าความเป็นรัฐมนตรี ของนายกรัฐมนตรีอันนี้เขาไม่ได้เขียนผิดนะ เพราะว่านายกรัฐมนตรีคือเป็นรัฐมนตรีคนหนึ่ง ความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรี แล้วก็อีกของนะมีของอีกนะ
อืม
ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะ สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา170วรรค2ประกอบมาตรา158วรรค4หรือไม่ ที่เขียนกันไป10กว่าหน้า23หน้าเนี่ยนะ สรุปแค่นี้ ไม่ได้ขอให้วินิจฉัยว่า
หมดเมื่อไหร่
ประยุทธ์ต้องนับจากไหน8ปีจะไปจอดป้าย68 70หรือจอดป้าย65เพียงแต่ว่าขอให้ศาลวินิจฉัยว่าเนี่ย
ครบ
ความเป็นรัฐมนตรีของนายก
อืม
ของท่านประยุทธ์เนี่ยนะ สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา170วรรค2ประกอบมาตรา158วรรค4หรือไม่
อืม
เราก็ต้องตามไปดูอ่ะง่ายๆคุณปูนาเอารัฐธรรมนูญเป็นหนุนหัวนี่ซึมบ้างยังไม่รู้ นะฮะ170วรรค2ว่ายังไงล่ะไปดูนิดหนึ่ง นี่แหละครับ170เนี่ยคือเขาพูดถึงความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวเมื่อ ตายลาออก สภาไม่ไว้วางใจขาดคุณสมบัติ วงเล็บ5วงเล็บ6นั่นเขาเรียกว่าวรรคนี่คือวรรคแรก วรรค2นี่ นะ นอกจากนี้ แต่เขาบอกว่าให้นำความในมาตรา 82 มาใช้บังคับแก่การสิ้นสุดของความเป็นรัฐมนตรี ตามวงเล็บ2เมื่อกี้ข้างบนน่ะตามวงเล็บ2วงเล็บ4หรือ5หรือวรรค2โดยอนุโลมเพื่อประโยชน์แห่งการนี้ ให้คณะกรรมการการเลือกตั้งมีอำนาจส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยได้ด้วย เนี่ยมาตรา170เขียนแค่นี้แหละ นะ ทีนี้เมื่อกี้คำร้องบอกว่านอกจาก170วรรค3แล้วนี่ยังประกอบด้วยมาตรา82ไปดูมาตรา82ตามไปดู สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสมาชิกวุฒิสภาจำนวนไม่น้อยกว่า1ใน10อันนี้ไม่มีอะไรท่านผู้ชมก็คือสามารถเข้าชื่อร้องต่อประธานแห่งสภาที่ตนเป็นสมาชิก ว่าสมาชิกภาพของสมาชิกคนใดคนหนึ่งแห่งสภานั้นสิ้นสุดลงตามมาตรา101วงเล็บ3อ้างไปนู่นเลยแหละครับ และก็ให้ประธานสภาที่ได้รับคำร้องส่ง คำร้องนั้นไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยสมาชิกของสภาผู้นั้นสิ้นสุดลงหรือไม่ อันนี้ก็เป็นแค่โปรเซสหรือกระบวนการขั้นตอนนะ
ค่ะ
ทีนี้ ไอ้มาตราสำคัญเนี่ยสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา170วรรค2ประกอบมาตรา158วรรค4หรือไม่ตามไปดู158
มาตรา158นะคะ
วรรค4วรรค4ก็ที่ขีดเส้นใต้สีแดง
ค่ะ
อันนี้แหละคือหัวใจเลยนะครับ ถ้าเราอ่านทีนี้เขาบอก เขาถามเนี่ยคือ ว่าสิ้นสุดตามวรรค4หรือไม่มาตรา158แต่เวลาอ่านเนี่ยอย่าอ่านเฉพาะวรรค4อย่างที่เราเคยย้ำกันมาตลอดว่าต้องอ่านทั้งอีก3วรรคด้วย
ใช่ค่ะ
มาตรา158เอาคุณปูนาอ่านหน่อย3วรรคแรก
ค่ะก็บอกว่า มาตรา 158 พระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีอื่นอีกไม่เกิน 35 คนประกอบเป็นคณะรัฐมนตรีมีหน้าที่บริหารราชการแผ่นดินตามหลักความรับผิดชอบร่วมกัน
อันนี้คือเรียกว่าวรรคแรกวรรคสอง
ค่ะ นายกรัฐมนตรีต้องแต่งตั้งจากบุคคลซึ่งสภาผู้แทนราษฎรให้ความเห็นชอบตามมาตรา 159
ก็คือลงมติกันเนี่ยนะคนที่ถูกเสนอชื่อมาว่ากันไป
ต่อไปวรรค 3นะคะให้ประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี
ครับ
และก็ข้อ 4 ค่ะ วรรคที่ 4 นายกรัฐมนตรีจะดำรงตำแหน่งรวมกันแล้วเกิน 8 ปีมิได้ทั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นการดำรงตำแหน่งติดต่อกันหรือไม่แต่มิให้นับรวมระยะเวลาในระหว่างที่อยู่ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปหลังพ้นจากตำแหน่ง
ทีนี้ถ้าเราไปดูใช่ไหม คำว่านายกรัฐมนตรีนี่ แล้วก็ดูวรรคสองสิครับ
ค่ะ
นายกรัฐมนตรีต้องแต่งตั้งจากบุคคลซึ่งสภาผู้แทนราษฎร ให้ความเห็นชอบตาม มาตรา 159วรรคสามบอกให้ประธานสภาผู้แทนราษฎร
ค่ะ
คือประธานชวนในโอกาสในที่นี้นะเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี
ค่ะ อืม
นะ นายกต้องหมายถึงนายกตรงนี้
ใช่ค่ะ
ในความหมายที่หลายคนเข้าใจ และผมก็เข้าใจอย่างนี้แหละนะ
ว่าต้องมาจากการเลือกตั้งปี 2562 ใช่ไหม
มันไม่ใช่นายกที่แต่งตั้งโดยสนช.
อืม
อันนี้คือนี่ประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้ลงนามรับสนอง
ค่ะ
ไม่ใช่ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
อืม
ซึ่งเป็นคนละคนกับประธานสภาผู้แทนราษฎรตรงนี้
ค่ะ
อันนี้แหละครับ
อืม
แต่บังเอิญฝ่ายค้านก็ยกมาตรา264มาอีก นะฮะ
ค่ะ
ก็ลากกันยาวเลยทีนี้แต่สาระสำคัญนี่ นายกตามรัฐธรรมนูญ2560คือต้องเป็นนายกนี้
ค่ะ
ปมมันมีอยู่นิดเดียวว่า นายกตามรัฐธรรมนูญนี้นี่นะ มันต้องนับจากนายก ที่ มีผลตั้งแต่รัฐธรรมนูญนี้บังคับใช้คือ 6 เมษายน 2560 หรือนายก ที่มาจากเนี่ยหลังเลือกตั้งเนี่ย แล้วก็ท่านชวนลงนามสนองเนี่ยคุณปูนา
ค่ะ อืม
ใช่ไหมฮะ
ใช่
เพราะเขาเขียนไว้อย่างนี้นี่ คือมีประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้ลงนามสนอง แต่ท่านประยุทธ์มาเป็นนายกปี 60 61 นะอันนั้นคือมาจากนายกที่สนช ประธานสนชแต่งตั้ง ลงนามสนองถูกไหม
ค่ะ
มันคนละคนกับมาตราเมื่อกี้158วรรค 4มาตรา158ทั้ง4วรรค
อืม
นะ อันนี้แหละครับดังนั้น ปมใหญ่ที่อยากจะย้ำกันอีกทีก็คือว่า ในคำร้องของฝ่ายค้านเนี่ยคุณไทยกลับไปอีกทีไม่ได้เขียนไม่ได้เรียกร้องนะครับ ว่าให้ชี้ลงมาว่าประยุทธ์8 ปีของคนชื่อประยุทธ์นี่ต้องเริ่ม จากปีไหน ถึงปีไหน สิ้นสุดลงนะเมื่อใด ถามเพียงว่า สิ้นสุดลงตามอันนี้หรือไม่ นะ ซึ่งเขานับเขาก็คือคำร้องของฝ่ายค้านก็คือนับจากบอกว่า นับจากวันที่เป็นนะคือ24 สิงหาคม เมื่อปี57อ่ะคุณปูนา
ค่ะ
ให้นับมาเรื่อยๆนี่ของเขาหมายถึงเป็นอย่างนั้น แต่ เราเคยให้ดูกันไปแล้วนะฮะ ให้ดูอีกทีหนึ่งนะทวนความจำก็คือ คำชี้แจง ของ ฝ่ายนายกรัฐมนตรีคือฝ่ายท่านประยุทธ์เนี่ยนะ โดยอ้าง ข้อสรุปของคณะกรรมการกฤษฎีกาคณะพิเศษนี่ ได้ยืนยันนะ ได้ยืนยันตามกราฟิกที่เราเคยให้ดูไปแล้วดูสักรอบก็ได้ นะฮะ ข้อความยาวๆคุณไทย นี่นะ บอกว่าคือนายกนี่ จะนับจากปี57ไม่ได้ นี่นะ เป็น กราฟิกที่มีข้อความยาวๆนี่นะฮะ ลอง search ดู คณะกรรมการกฤษฎีกาคณะพิเศษ คณะกรรมการกฤษฎีกาคณะพิเศษก็ตั้งขึ้นมาเมื่อวันที่ 17 มกราคม 2565 ปีนี้แหละครับ เขามาศึกษาปมประเด็นเรื่องปม8 ปีเนี่ยว่า เรื่อง8 ปีนี่ ควรจะนับอะไรยังไงนะครับอันนี้
ค่ะ นี่แหละ
เห็นไหมคุณบูนาเนี่ยเราก็ให้อ่านเนี่ยเขาวินิจฉัยเอาไว้ แล้วก็คำวินิจฉัยของคณะกรรมการนี้นะ อันนี้เป็นเพียงท่อนเดียวนะจริงๆมันยาว ยาวเยอะ ตัดมาให้ดูนะ บอกว่าการนับระยะเวลาการดำรงตำแหน่งนายกที่ห้ามเกิน8ปีตามมาตรา158วรรค4ของรัฐธรรมนูญ 2560 ก็ย่อมหมายถึงระยะเวลาการดำรงตำแหน่งของนายก ที่เข้าดำรงตำแหน่งตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย 2560 เท่านั้น ไม่รวมถึงการดำรงตำแหน่งนายกตามรัฐธรรมนูญชั่วคราว 2557 ในช่วงเวลาก่อนที่รัฐธรรมนูญปี 60 จะใช้บังคับ ไม่รวมถึง นี่นะ ทั้งนี้ ขีดเส้นใต้เลยหากรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ปี 2560 ประสงค์จะนับรวมระยะเวลา การดำรงตำแหน่งนายก ก่อนที่รัฐธรรมนูญ ปี 60 ใช้บังคับย่อมต้องมีการบัญญัติไว้อย่างชัดเจน คือเขากำลังบอกว่าถ้ารัฐธรรมนูญปี 60 มุ่งหวังหรือต้องการย้ำชัดๆไปเลยว่า8ปีนี่นะ ให้นับจากก่อนรัฐธรรมนูญนี้ด้วยนะ รัฐธรรมนูญปี 60 ต้องเขียนเอาไว้แล้ว ย่อมต้องมีการบัญญัติไว้อย่างชัดเจนคือต้องเขียนไว้อย่างชัดเจนแต่นี่เขาไม่เขียน นี่นะฮะ อันนี้แหละครับก็ น่าจะเป็นไฮไลท์สำคัญในการพิจารณา แต่แน่นอนครับศาลรัฐธรรมนูญก็ต้องฟังความรอบด้าน
ใช่ค่ะ
นะก็ขอเอกสารโน่นนี่นั่นเพิ่มไปนะ วันนี้ท่านฝ่ายกฎหมายของทางบิ๊กตู่ก็ยืนยันนะ
ใช่ค่ะ
ว่าจะไปฟัง คำวินิจฉัยของศาลจะไปด้วยตนเองนะ
ค่ะ
นี่นะฮะก็จะไป รอฟังคำวินิจฉัยเพียงอย่างเดียวนะ
ค่ะก็คือจะเป็นทางด้านของพลตรีวีระโรจนวาทนะคะที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีในฐานะผู้รับผิดชอบจัดทำคำชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็นะคะจะเป็นฝ่ายกฎหมายแหละที่จะเป็นตัวแทนของ บิ๊กตู่นะคะไปฟังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญโดยทางด้านเรื่องของปม 8 ปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเนี่ยทางด้านของพลตรีวีระเนี่ยก็มีการให้สัมภาษณ์ว่าในวันศุกร์ที่ 30 กันยายนนี้ทางด้านของพลตรีวีระค่ะจะเป็นผู้นะคะเดินทางไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อฟังคำวินิจฉัยด้วยตัวเอง
ครับ
โดยศาลก็จะมีการนัดอ่านคำวินิจฉัยเวลาประมาณ 15 นาฬิกาซึ่งตนเนี่ยก็จะไปถึงก่อนเวลาเพื่อจะไปเป็นตัวแทนของพลเอกประยุทธ์แล้วก็ไปรอฟังคำวินิจฉัยเพียงอย่างเดียวไม่มีการชี้แจงอะไรเพิ่มเติมค่ะ คราวนี้เมื่อมีการสอบถามว่าทางด้านของพลเอกประยุทธ์เนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างล่าสุดนะคะทางด้านของพลตรีวีระก็กล่าวว่าก็ได้มีการเจอกันบ้างบางครั้งก็ไปพบกับทางด้านของพลเอกประยุทธ์ก็ไปคุยกันเรื่องงานแล้วก็เรื่องต่างๆถามว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยมีความตั้งใจหรือมีความเป็นห่วงกังวลอะไรไหมเกี่ยวกับเรื่องนี้ทางด้านของพลตรีวีระก็ตอบว่าขอให้รอในวันศุกร์ที่ 30 กันยายนก็แล้วกันคราวนี้เมื่อถามว่า ยืนยันใช่หรือไม่ว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะไม่เดินทางไปศาลด้วยตนเองทางด้านของพลตรีวีระก็กล่าวว่าผมไปเองก็คือเน้นย้ำแล้วว่า ทีมกฎหมายไปนายกคงไม่ได้ไปฟังด้วยตัวเอง
นายกไม่ไปอยู่แล้ว
ค่ะ
นายกวันนั้นเนี่ยเขาก็คงเตรียมการไว้หลายประเด็นแหละ
ค่ะ
นะถ้าศาลมีมติ ออกมาอย่างนี้ จะทำอย่างไรถ้าออกมาอย่างนั้น จะพูดยังไงจะทำยังไงคนระดับแบบนี้เขาก็ แหมคุณปูนาหายห่วงเราคงไม่ต้องห่วงท่านหรอกท่านก็คงมีวิธีการที่จะได้ชี้แจง
ค่ะ
นะแถลงไข คือตอนนี้นี่คือผมเนี่ยฟันธง ท่านนายกไปต่อแน่
แต่ว่าไปต่อเมื่อไหร่เนี่ยต้องรออีกนิดนึง
จริงๆก็มีความคิดอยู่แต่อย่าพูดเลยนะ แต่ว่าคือมองไม่เห็นว่า จะนับจากปี57ได้อย่างไร
ค่ะ
นะ ทีนี้นี่อย่างที่เราตั้งโจทย์เอาไว้นะคือ หลายคนเชื่อนะตอนนี้ว่าศาลจะไม่วินิจฉัยเกินคำร้อง
ใช่ ทุกคนมองอย่างนั้นนะคะ
จะไม่วินิจฉัยเกินคำร้อง แต่ การนั้นก็ตามนะครับในคำวินิจฉัยส่วนตนของแต่ละท่านนี่ ก็คงจะอธิบายความแหละคุณปูนา คือถ้าบอกว่านายก ยังไม่สิ้นสุดนะ แสดงไม่นับจากปี57ถูกไหม
ค่ะ
ในคำวินิจฉัยต้องอธิบายว่าแล้วจะนับจากเมื่อไหร่ ในส่วนบุคคลส่วนคำวินิจฉัยส่วนตนก็คงจะเขียน
ค่ะ
แต่ว่าในการแถลงเนี่ยนะเป็นมติเนี่ยนะ อาจจะไม่มี การระบุเลยก็ได้ว่าต้องนับจากไหน
ค่ะ
เพราะคุณไม่ได้ถามอ่ะ
เราก็จะตอบแค่เฉพาะที่คุณถามประมาณนั้น
ก็ตอบว่า ยังไม่สิ้นสุด ไม่สิ้นสุด ฝ่ายค้านก็คงอกแตกเหมือนกันนะอย่างนี้
ใช่ค่ะ
คนที่อยากให้ท่านนายกประยุทธ์หลุดจากตำแหน่งก็คงจะกลุ้ม นะ แต่อันนี้ก็แล้วแต่ศาลเลยครับศาลอาจจะเขียนก็ได้เราก็ ยังไม่ก้าวล่วงเพราะว่า ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ถึงแม้จะ เน้นเรื่องกฎหมายก็จริงแต่ว่าก็ดูองค์รวมด้านอื่นๆด้วยนะครับ ลุ้นกันแล้วครับอีกแป๊บเดียวก็30แล้ว
ค่ะ
วันนี้วันศุกร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะวันนี้27 28 29 30โอ้ยแค่3วันเอง
แป๊บเดียวแป๊บเดียวนะ ทีนี้นี่แน่นอนแล้วครับส่งท้ายกันก็เรื่องที่มันเกี่ยวเนื่องกับเรื่อง8ปีนั่นแหละ
ค่ะ
คือ ท่านประยุทธ์จะไปต่อหรือไม่ไปต่อไม่รู้แต่ว่าตอนนี้นี่ มันเข้าสู่เขตนั่นแล้ว เขตที่เขาเรียกว่าป่าช้าแตกแล้วแต่จะเรียกกันนะ ก็คือเขต180วัน
ค่ะ
180วันซึ่งถ้า เกิดสสเสียชีวิตมีการล้มตายกันหรือการลาออกจากตำแหน่งตอนนี้นะ
ค่ะ
ไม่ต้องเลือกตั้งซ่อมแล้ว สสเลยบอกโอ้ย เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยก่อน180วันนะ
ค่ะ
ก่อน24กันยายนนะ คือนับจาก24กันยายนไปจนถึงวันครบสภาครบเทอมนะ
ค่ะ
23มีนาคมนะคุณปูนา เนี่ยคือ180วัน มันเข้าสู่โหมดตรงนี้แล้ว ก่อนหน้านี้ถ้าก่อน24คุณไปลาออกนะ
ค่ะ
ลาออกจากสสเขตอย่างเนี้ย คุณต้องออกค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งซ่อมนะ
อืม
แต่ตอนนี้นี่พรุ่งนี้เช้าผมลาออกผมเป็นสสเขตสบาย ไม่มีใครว่าอะไร
เพราะว่ามันไม่มีการเลือกตั้งซ่อมแล้ว
เพราะไม่มีการเลือกตั้งซ่อม
ใช่
แล้วก็มาดูความทรงจำกันวันนี้กฎหมายเยอะหน่อยนะ น้องเขาอุตส่าห์ไปแคปมาไหนอะ ไปดูจากมาตรา105ใช่ไหม
อืม ค่ะ105ค่ะ
นะ ดูศึกษากฎหมายกันเยอะหน่อยวันนี้
ค่ะในมาตรา105นะคะก็มีการระบุเอาไว้ว่าเมื่อตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรว่างลงเพราะเหตุอื่นใดนอกจากถึงคราวออกตามอายุของสภาผู้แทนราษฎรหรือเมื่อมีการยุบสภาผู้แทนราษฎรให้ดำเนินการดังต่อไปนี้ก็คือ1ค่ะในกรณีที่เป็นตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่มาจากการเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้งให้ดำเนินการตราพระราชกฤษฎีกาเพื่อจัดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรขึ้นแทนตำแหน่งที่ว่างเว้นแต่อายุของสภาผู้แทนราษฎรจะเหลืออยู่ไม่ถึง180วันแล้วก็ให้นำความในมาตรา102มาบังคับใช้โดยอนุโลมก็คืออย่างที่คุณสำราญอธิบายไปนะคะ
เว้นแต่นะ
อืม
เว้นแต่
อืม
นะฮะ คือเว้นแต่อายุไม่ถึง180วันอายุสภานะ
ใช่
ก็ไม่ต้องเลือกตั้งซ่อม แต่ถ้าก่อนหน้านั้นเนี่ยคือต้องมีการ จัดให้มีการเลือกตั้ง
ค่ะ
แทนตำแหน่งที่ว่างเว้นแต่ คืออายุสภาไม่เหลือไม่ถึง180วัน
อืม
ก็ไม่ต้องเลือกตั้งซ่อมอันนี้แหละครับ
ค่ะ
ที่เขาเรียกว่าวัน เข้าเขตป่าช้าแต่ตอนนี้จะย้ายพรรค จะอะไรต่างๆนะลาออกจากพรรคนี้จะไปสมัครสมาชิกพรรคอื่นก็ตอนนี้ก็ ว่ากันเต็มที่
ใช่ค่ะ
แต่นั่นแหละครับท่านผู้ชมตอนนี้นี่ ใครมีหมัดอะไรก็แล้วแต่ละครับ ก็ออกอาวุธกันเต็มที่แต่กกต.เขาก็ออกกฎเหล็กมาแล้วเมื่อวันก่อน เนี่ยผมไม่อยู่นะไม่รู้คุณปุณาพูดไปหรือยังนะ
ใช่ค่ะ อืม
คร่าวๆก็คือออกกฎเหล็กกฎ180วัน ว่า180วันนี้เนี่ยนะคุณทำอะไรได้แค่ไหนอย่างไร คุณไปหาเสียง ได้ไหมคุณไป ช่วยจ่ายเงินเขาได้ไหมได้มากน้อยแค่ไหนกฎกติกามารยาท วันนี้กกต.เนี่ยนะพอออกกฎมาแล้วเนี่ยนะเสียงสสเขาไม่เข้าใจ บอกว่ากกต.แต่ละจังหวัดก็มีมาตรฐานปฏิบัติไม่เหมือนกัน วันนี้เนี่ยคุณแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.ก็เลยจัดประชุมเลย
ค่ะ
ประชุมซูมนะคุณปูนา ว่าอันนี้หมายถึงยังไงไอ้ระเบียบ ว่าด้วยวิธีการหาเสียงเลือกตั้งในเขต180วันนี้นี่ พรรคการเมืองทำได้แค่ไหนอย่างไร นะคือถ้ากกต.จังหวัดไม่เข้าใจเนี่ยนะ มาตรฐานปฏิบัติมาตรปฏิบัติของแต่ละจังหวัดก็ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ตอนนี้ก็เลย เห็นไหมกำหนดแล้วป้ายหาเสียงต้องเท่าไหร่ วันนี้ก็ปลดป้ายใหญ่ๆกันลงมานะ ป้ายต้องมีขนาดนั้นเท่านั้นมันมีรายละเอียดอยู่ แล้ววันนี้ก็ซักซ้อมความเข้าใจกัน คือเข้าสู่โหมดตรงนี้แล้ว ก็ว่ากันไปนะครับ
ค่ะ
สุดท้ายก็จะมีการย้ายพรรคกันมากมายมหาศาล แต่คำถามก็คือเหมือนที่ปกเขาเขียนไว้ ว่า แล้วเลือกผลเลือกตั้งแนวโน้มเป็นอย่างไร อันนี้ก็ต้องโยงไปที่101นิดหน่อยนะ
ใช่ค่ะ
คือในการเลือกตั้งนายกอบจ.ที่101เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาใช่ไหม
ค่ะ
ปรากฏว่าพรรคเพื่อไทยนี่เขาบอกเขาได้แลนสไลด์
อืม
ชนะท่วมท้นชนะกันแบบทิ้งคู่แข่งไม่เห็นฝุ่น คู่แข่งอีก3คนนะรวมคะแนนกันแล้วนี่นะ ยังได้น้อยกว่า คุณเสกสิทธิ์ ชื่ออะไรนะเสกสิทธิ์
คุณเสกสิทธิ์ไวยนิยมพงศ์
สส5สมัยนะคุณเสกสิทธิ์เนี่ยนะ
ค่ะ
เพื่อนคุณจตุรนต์ฉายแสงเนี่ยนะฮะ นี่แหละ ก็ถือว่าแลนสไลด์ก่อนหน้านี้นี่ นะฮะ ที่กาฬสินธุ์นี่พรรคเพื่อไทยก็เคยทำแลนสไลด์มาแล้ว แต่เที่ยวนี้แลนสไลด์ยิ่งกว่าเพราะได้คะแนนถึง 300,000 กว่า ผมไปดูคะแนนแล้วรายละเอียดนะยังไม่ได้มาแจกแจงหน้าจอตรงนี้
ค่ะ
คือคนใช้สิทธิ์นี่ ก็เยอะใช้สิทธิ์กัน 500,000 กว่าคุณปูนา
ค่ะ
คะแนนที่คุณเสกสิทธิ์ได้มาเนี่ยนะมันก็เกินครึ่งนะ
ก็คือ300,000คะแนน
เกินครึ่งของคนมาใช้สิทธิ์นะ
ค่ะ
ดังนั้นนี่ถ้าจะเรียกว่าแลนสไลด์ก็โอเค ก็ว่ากันไปนะอีก2คนนี่ ก็ได้มาคนละแสนกว่าแสนกว่าแล้วก็อีกคนก็ได้คะแนนระดับหลักพัน ปรากฏการณ์แบบนี้นะครับ ก็ทำให้พรรคเพื่อไทยตอนนี้ก็เกิดอาการฮึกเหิมอย่างเต็มที่
ถูกต้องค่ะ
ว่าแลนสไลด์แน่นอน
อืม
1,000,000%เที่ยวนี้ไม่เป็นอย่างอื่นแล้วนะ